คุณติ้งแล้วอ่ะไปนี่มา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 เร็วเลยเหลือเวลาไม่เยอะแล้วเหลือเวลายี่สิบนาทีเท่านั้นเอง อืม ไปคุณนายถ่ายถ่ายภาพกับหลานหน่อยไป ไปเถอะ
เจ้าบินอ่อนลาหรือไรหงฟ้าจึงมาเลียบดิน เจ้าอยู่กองบินไหนเลยมาสิ้นแค่เพียงทงแดง
ไปยัง อ่ะไปเลยไปเลย ไปเลยเจ๊
เป็นการ อะไร จึงไม่ไฟ เมืองแม่ เห็นแควนเห็นแดน กันดานว่าเป็นบ้านงาม ประสาทแต่สี ล้วนแต่ดี มีล่อใจ ด้วยเหตุไฉน หรือจึงไม่เห็นเช่นความงาม ดินแดน แห่งเรามีแต่ ระกำ ขาดไฟ ไรน้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาว
เชิญจ้า
หงฟ้า ไม่ลาบอกเรา คงด้วยกันสัมพันธ์เพียงเจ้า มาถึงนี้เพราะมีพี่เรา ส่งผ้า ให้คลุม พอได้หุ้มกายเจ้า
อาจารย์หนอม
แข็งแรงแล้วเช้า เจ้าก็คงจากไป เจ้าบินอ่อนลาข้าช่วยหงฟ้าเจ้าจนมีแรง
ไปไหมครับไป
เหลือกมันตาแข็งก็สอดแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอนจากลา ไม่เคยว่าเห็นใจ ก็เตรียมสุดทางเป็นกายไม้หง ขออนุญาตทดสอบเสียงกันสักช่วงแล้วกันนะคะ
นะท่านใดมีความประสงค์จะถ่ายภาพเชิญนะครับเชิญนะ
หงฟ้า ไม่ลาบอกเรา คงได้กันสัมพันธ์เพียงเจ้า มาถึงนี่พอดีที่ เรา ส่งผ้า ให้สมพอนิยม กายเจ้าแข็งแรงแล้วเช้า เจ้าก็คงจากไป เจ้าบินนอนลาข้าช่วยหงฟ้าเจ้าจนมีแรง เหือกหันตาแข็งก็สอดแสวงเที่ยวหา ให้ ที่ตอน จากลา ไม่เคยว่าเห็นใจ บทนี้ สุดท้ายเป็นกายไม้หง ทอง